บ้านสวน TBS Racing นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละอันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อย่างไฟเขียวข้างบนบรรทัด
นานละไม่รู้จะยกขึ้นเปล่า
สวัสดีนะครับคนดูวันนี้ก็อยู่กับผม Plum racing นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็หลังจากไอ้ที่เราไปอู่เต้บ้านสวนมานะครับแล้วก็แบบว่ามีคนดูแบบว่าเรียกร้องกันมาเยอะอยากดูตัววัดรอบของเต้บ้านสวนว่าทำงานยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับคนดูมาใกล้ๆมา ขั้นแรกก็เปิดกุญแจก่อนเลยก็จะมีขึ้นหน้าตาอย่างนี้เป็นโลโก้ของเต้บ้านสวน TBS Racing นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละอันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อย่างไฟเขียวข้างบนบรรทัดแรกขวามือคือไฟแบตนะครับส่วนอันนี้คือปริมาณการจ่ายของหัวฉีดอันนี้ต้องติดเครื่องจะเห็น RPM คือรอบเดินเบาของรถ AF ก็คือ AF อะไอตัวคำนวณ ไอเสียส่วน TPS ส่วนฝั่งนี้ก็คือคันเร่งนะเดี๋ยวผมจะเปิดคันเร่งให้ดูมันจะขึ้นเห็นไหม ก็ ทีนี้ถามว่ามีแล้วดียังไงนะคุณดูเหมือนเราพกด็อกเตอร์ API อะติดกับรถไปเลยนะแล้วทีเนี้ยเวลาสำหรับบ้านใครที่ไม่มี dyno เหมือนใครที่กำลังไล่รถอยู่ตอนเนี้ยผมแนะนำว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะเวลาเราไปหมอบไปอะไรเงี้ยสมมติว่าน้ำมันบางใช่ไหม AF บางเราก็จะได้ยกคันเร่งทันไม่ต้องแช่ให้รถมันพังนะครับ ก็จะมีข้อดีประมาณนี้แหละส่วนสำหรับ ใครที่แบบมี dyno ขนาดรถผมจูน dyno ผมยังต้องใส่เลยคิดอะไรมากนั่นแหละก็คือเอาเป็นว่าของมันต้องมีนะครับผมถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เฟซผมหรือว่าเพจเต้บ้านสวนนะครับแคปคลิปนี้ไปนะครับบอกว่ามาจากผมมีส่วนลดให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะครับตอนนี้ก็แดดร้อนด้วยน่าจะเห็นอยู่แหละไฟมันฝั่งจ้าอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test ดูครับว่ามีไอตัวเนี้ยตอบโจทย์ยังไงมันดียังไงนะไปลุยกัน
โอเคคนดูตอนนี้ก็อยู่กันที่บ่อไข่เรซซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะผมเดี๋ยวบังแสงให้ไม่รู้เห็นปะนะก็จะมีรอบ RPM ที่เดินอยู่แล้วก็ AF นะครับผมแล้วก็ปริมาณการจ่ายหัวฉีดแล้วก็ TPS ก็คือคันเปอร์เซ็นต์คันเร่งที่เราเปิดครับผมแล้วก็แบตนะครับก็ มันดียังไงที่ผมบอกก็คืออยากให้คุณดูมีติดไว้สำหรับใครที่ไล่รถเองไม่มี dyno นะครับมันเหมาะมากเลยนะเวลารถเราถอยหรือน้ำมันมันบางมันจะได้บอกที่หน้าจอเลยนะคุณดูแต่นี่ผม แล้วก็แบบ ส่วนตัวที่ผมใช้นะผมบอกเลยว่าผมอะเวลาไปทริปอะอันนี้บอกแบบไม่เคยบอกใครมาก่อนนะเวลาผมไปทริปอะผมจะใส่เกียร์ไม่แม่นเพราะว่าเวลาเราไปทริปอะรถมันเยอะแล้วทีเนี้ยมันเตะเกียร์แม่งแบบอันนี้เลยนะผมมาตีคู่กับโกนิวเลยอะพี่นิว turn เกียร์ไอเราก็เอ้ยกูตบเกียร์แล้ววะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยบางทีผมลากเกียร์3สุดแท็กเลยสุดทางเลยก็มีนะคุณดูเพราะว่าเราไม่มีรอบให้ดูไงแล้วรถเรามันกล่องไม่ตัดอะมันก็เลยไม่รู้อะประมาณนั้นนะคุณดูผมก็ อยากให้คุณดูหาติดใส่กันไว้มันก็มีดี มีข้อดีของมันใส่ได้ทั้งกล่องเดิมกล่อง remap นะคุณดูเดี๋ยวจะไปลองขี่ดูว่าการที่มีที่วัดรอบเนี่ยมันดีแบบผมบอกไหม เพราะมันไม่ได้ดูได้แค่รอบไงมันดูปริมาณการจ่ายน้ำมันได้ดู AF ได้ถ้ารถเริ่มน้ำมันบางเราก็ยกคันเร่งมันดูเราอย่าไปแช่นะมันจะพัง สำหรับใครที่แบบไม่ได้ไล่รถบน dyno ไม่มี dyno จูนนะ หรือคนที่มี dyno เหมือนผมจูน dyno อยู่แล้วผมก็ติดไว้มันก็ดีครับคุณดูจะมีหรือไม่มีจะมี dyno หรือไม่มีก็คือตอบโจทย์แน่นอน ว่าง่ายๆ นี่ครับผม เห็นไหม รอบ 5,000 RPM ผมตำคันเร่งออกเลย โอ้ยสุดสเตอร์คนดู เห็นนะเกียร์3ตัดปุ๊บใส่เกียร์แม่นขึ้นเลยทีนี้ แต่มันมองไม่เห็นหรอกผมเอามาขี่กลางวันถ้าขี่ตอนเราไปทงไปทริปนะอุ้ยเห็นชัดคนดู เห็นหมดอะว่าไออะไรนะ อุ้ยลื่นสาย โอ้รถพ่วงมาพอดี เห็นนะ มีบอกหมดไปดีอย่างนี้แหละ แล้วทีนี้รถผมก็ไม่หลับแล้วเห็นไหมคุณดูตอนนั้นผมยังไม่มีที่วัดรอบไงที่มันหลับอะแบบดูไม่รู้เรื่อง ทีนี้ไม่มีที่วัดรอบแล้ว จอดข้างทางให้10 ล้อก่อนน่ากลัว ผมก็กลัวเป็นนะคุณดู10 ล้อเนี่ย ให้10 ล้อไปก่อน เกรงใจ นี่ก็เห็นไหมหัวฉีดก็ยังจ่ายอยู่รอบก็ยังเดินเบาปกตินะครับเป็นไง บอกแล้วของมันต้องมี เห็นนะบอกหมดรอบมี 10,500 เมื่อกี้ผมซัดให้ดูแล้วไปเดินเบานิ่งๆ อุ้ยแม่งจะยกล้อจนเกียร์3เลยว่ะไม่ไหวว่ะคนดู ไม่ไหวไม่ไหวแต่ดีนะรถผมมามันเฟสมาดีนะมันดีนะแหละรถมันนิ่ง รถมันนิ่งมากสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถทักมาที่ผมหรือว่าทักไปที่เพจเต้บ้านสวนครับบอกมาจากคลิปนี้นะมีส่วนลดพิเศษด้วย ของมันต้องมีอยู่ละเดี๋ยวผมขอลองจอดออกครั้งหนึ่งไม่ได้ออกจอดออกนานละ โอเคว่ะยังจอดออกได้ว่ะคนดู ไปแว้นยังมีทรงอย่างเงี้ยยังพอมีทรง โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัววัดรอบของพี่เต้บ้านสวนนะเดี๋ยวใกล้จะมีทริปกินกาแฟอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาแฟแล้วกันนะคนดูนะเดี๋ยวยกล้อโชว์ทีนึงไม่ได้ยกล้อนานละไม่รู้จะยกขึ้นเปล่า <laughs> โอเคครับคนดูไปก่อนฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับที่วัดรอบเต้บ้านสวนนะคนดูไปละบ๊ายบาย